สวัสดีครับ มาครับอีกแล้วครับครับนี่ครับพี่น็อตครับ
สวัสดีครับ มาหาแนวกินแรงมื้อนี่
มากินแรง
ครับมาเลย
มื้อนี้ วันเห็นงานนะครับไม่ได้หยุดดอก แต่ว่ามีธุระไปไหนก็ไปไทเป ครับไปไทเปตัว ไปไทเปกันมากครับพอดีพาสปอร์ตขาดครับไปต่อพาสปอร์ตเล่มใหม่ ก็เลยเดี๋ยวพากันกลับมาไว้ตะเว้นครับเลยพากันมา
มาหาแนวกินแรง
อันนี้กินแรงครับ นี่ครับหมายเดิมครับ ไทเปไทเปนี่ก็ เมืองหลวง ของไต้หวันครับ แต่ว่าเป็นเมืองหลวงใหม่แต่เมืองหลวงเก่านี่คือไทจง ไทจงที่ผมอยู่นี่นะครับคือไทจงคือภาคกลางครับ ส่วนไทเปนี่คือภาคเหนือ คือกันกับกรุงเทพเชียงใหม่แหละเนาะ ฮะ คือกรุงเทพเชียงใหม่นั่นแหละกับภาคกลางภาคเหนือเนาะกรุงเทพเป็นภาคกลางเนาะ เชียงใหม่เป็นภาคเหนือ อันนี้ก็ ผมอยู่ไทจงไทจงก็อยู่ภาคกลางเนาะ ไทเปก็อยู่ภาคเหนือ แต่ว่าบ่ไกลทอกรุงเทพเชียงใหม่หรอกครับ ประมาณ200กิโล บ่ไกล เพราะประเทศไต้หวันมันบ่แม่นประเทศใหญ่ครับ ประเทศน้อยๆเป็นเกาะเนาะ
เกาะไต้หวัน
แลนด์ เกาะไต้หวันตะกี้เป็นเกาะไต้หวันประเทศจีน เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นประเทศไต้หวันแล้ว นะครับ หาแนวกินแรงว่ามื้อนี้สิหมานบ่แต่ว่าไปมาแล้วว่าแม่นติ
แล้ว
แนวหมาน
นี่เห็นได้
เบิ่งแนวหมานกันนะครับพี่น้องได้ไปมาแล้วเด้ครับ โอ้ยโอ้ย
ทำนึงก็เซิร์ฟ
นี่แหละครับ แนวหมาน ก็คือปลาล่ะครับ นี่ครับ ปลานิ่นน้อยปลานิ่นน้อยก็สิปิ้งครับ แล้วก็ปลา ขาวอีหยังบุนี่แหละครับ บอก กระบุงหูกันมันเป็นปลาไต้หวันเนาะ มันบ่คือปลาไทยเฮาเอ้าคือมีปลาทำไมมีปลาช่อน เนี่ยปลาคอพี่น้อง นี่ครับ โอ้ปลาคอน้อย ปลาคอปอกเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โอ้ ปลาคอหินตัวนี้ นี่ครับพี่น้อง ปลาคอครับ มา นี่ครับนี่ครับมาพี่น้องเอ้ยปลาคอกระไร โอ้ยหมันอยู่ตัวนี้ปลาคอไหม อันนี้ปลาคอนี่คือว่าหมันเด้ ตะกี้คือได้ตัวใหญ่อยู่ ไปใส่ด่างแล้วครับพี่น้อง ปลาช่อนไต้หวันครับ คุณครับเพิ่นเอาด่างไปลงครับพี่น้อง พาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่ด่างพองครับมื้อนี้ครับ มากันสองคนเหรอครับ มาหาแนวกินแรง มันได้เกินหดแนวกินแรงคนเราค่อยว่า ครับ นั่นแล้วก็เลยว่าได้หดก็มีปลาคอ ก็บ่มีตัวใหญ่ ครับลงด่างครับลงด่างลงคาย ปลาหน่อยไปเฮ็ดปลาสมปลาแดก ครับรอติดตามผลงานครับพี่น้องว่ามื้อนี้สิหมานหลายบ่ แต่ว่าหันก็พอแล้วแรงแล้วว่าหันนี่ถุงสำนัน หันว่าเสียแนวกินแรงอีหลีครับ ว่าทั้งพุ่นทั้งใดหาว่าทั้งใดครับพอดีเจ๊กเขาตกปลาอยู่ครับ นั่นครับ เจ๊กเขาตกปลาอยู่พี่น้อง เลยต้องมาใส่ดางถาครับ รอติดตามผลงานครับว่ามื้อนี้สิได้หลายส่ำใดครับ หนาวน้ำพี่น้องโอ้หนาวมื้อนี้หนาว ตกแรงมากหนาว แต่ว่าไปต่อ โอ้ติดแล้วครับพี่น้องพุ่นดินแล้วครับพุ่นครับโอ้ย ใส่ด่างมาท่านสุดอยู่ครับพี่น้องเบิ่งพุ่นอ่ะดินทวนๆอยู่ พุ่นครับปลาอย่างน้ออู้ปลาใหญ่ นะครับเห็นไหมครับโอ้พี่น้องเห็นบ่น้อ หลุดแล้วไอ้น็อตจะเฝ้าดึง มันหลุดน้องเบิ้งครับนั่นครับ โอ้หมานแล้วพี่น้อง อู้ปลาใหญ่หลุดแล้ว ปลาใหญ่หลุด เอาคนดูว่ามันติดแล้วไหม แต่เหลือปลาน้อยแต่ว่าตะไคร้ เจ้าหลุดนี่เดี๋ยวจะเฝ้า ติดแล้วปลาใหญ่ติดแล้วติดแล้วนี่ เดี๋ยวพี่น้อง เห็นดินอยู่นี่ละ ดินตามอยู่ครับ ปวดไปเห็นไหมครับเห็นไหมครับปวดปวดละปวดละ โอ้ใส่ว่าท่านแล้วอยู่ครับพุ่นครับผู้ใส่ แต่ว่าปลาติดแล้วครับ มันพี่น้องมันแล้ว บ่ได้เอาไม้ซักไว้ดอกครับเอาหินทับไว้ เอาหินทับไว้เอาครับ แต่ว่าปลาติดแล้วล่ะครับโอ้ลมแห้ง โอ้ติดหลายตัวแล้วพี่น้อง น่าจะได้มาลงปลดให้เพื่อนบ่ เดี๋ยวจักหน่อยครับ ปลดแล้วครับใส่ไปว่าท่านสุดอยู่ครับปลาติดแล้ว เราติดตามผลงานครับพี่น้อง ถึงแล้วครับหมานบ่เนาะ มาแล้ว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 โอ้โอ้โอ้อะโอ้อะโอ้อะเห็นตุ๊ตะตุ๊ตะตุ๊ตะ โอ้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 ถือแล้วถึงว่าสูงสูงได้ นั่นแหละครับโอ้ มัน มาอีกมาอีก นี่ครับ มันพี่น้อง มันพี่น้องมันแล้ว โอ้ย กลับมาจากไทเปคือเป็นสี
หนาวเนาะที
ปวด หัวนอนระบาดนี่ ติดโควิดมาจากไทเปบ่เหรอ
แย่อยู่
นี่ครับ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ ปลาจากปลายังหรอพี่น้องมึงปากนี่เป็นยังคุณล่ะ นี่ครับ
เกิดแตะป่าหนาเวอร์ดิ
ปลาหนาเวอร์ เห็นแต่คนปากเวอร์เนี่ยนะครับ นี่กับปลาปากเวอร์คือกัน ครับ มัน วันนี้มาสองคนล่ะพี่น้องเอ้ย มาบ่มาหลายดอกเสียงดัง มาหลายเสียงดังแล้วเนาะ ปลาตื่นหมด โอ้โอ้โอ้ โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง พี่ครับผลงาน กองไว้ก่อน นะครับ อะไรกันดังไฟปิ้งปลาครับ นี่ครับรอทานครับปลาเหยียบเกลือเรียบร้อยครับ นี่ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ รอทานครับพี่น้อง กับมันหนาวน้ำครับผิงไฟต่อครับนะครับ น่าจะหนาวต่อหมองเก้าแล้วครับ จวด โอ้ อย่างน้อยครับขอทานอีกจักหน่อย ล่อเผาปลาครับ เผาปลาไปกิน แรง เนาะ โอ้ผมครับแบกมาแล้วมาบังนี่ไหม โอ้พี่น้องเอ้ยบังนี่ครับ ฝุ่น ปะทุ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  บักใหญ่บักโต ครึ่งเลิงมาแล้วขาดซะน้อยขาดซะน้อย โอ้พี่น้องเอ้ย ยอดพี่น้องแมว บักครึ่งเลิงมาแล้วครับ ตามหามันมานานแสนนาน อ้างเบิ่งปลานิ่นใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลานิ่นครับเดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งปลานิ่นใหญ่ก่อน โอ้ รุ่นประมาณน่าจะ2 โลพอดีครับ พี่น้อง โคตรใหญ่กว่าหนาผมนี่ครับ ใหญ่กว่าโอ้ใหญ่ใหญ่คักใหญ่แน่ครับ นี่ครับ โอ้บอกใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้ใหญ่ยังมาเท่าไหร่ครับมีเซอร์ไพรส์อีกครับพี่น้อง บักเล่นตุ่มแหขึ้นมาเมื่อกี้ครับ พี่น้องเบิ้งครับโอ้จากปลาหยังดอกพี่น้องบ้านนี้เอิ้นจากปลาหยังดอก โอ้ใหญ่แห้งครับ เบิ้งพี่น้องเอ้ย หุ่นน่ะ ใหญ่บ่ใหญ่ครับ โอ้ประมาณ10 โลได้ครับ นี่ครับ โอ้ย เบิ้งแต่ขาผมนะครับพี่น้อง ว่าขาผมใหญ่บ่นี่ปลากับขาทอๆกันเอาโลด นี่ครับโอ้ เต็มแล้วครับเปียดหน้าผมหมดเลยจ้ะ นี่ครับ โอ้ใหญ่ครับประมาณ10 โลได้ครับตัวนี้ ได้อยู่ได้อยู่โอ้ เซอร์ไพรส์ครับพี่น้อง เล่นบักตุ้มแหขึ้นมาเลยครับ โอ้ปลานิ่นก็ใส่เกือบ2 โล ปลานี่อีกครับ มันได้ขึ้นไหมเราวะ นี่นะครับผลงานมื้อนี้ครับ นี่แหละครับตัวเดียวก็คุ้มแล้วพี่น้อง กับปลานิ่นนี่ครับโอ้ปลานิ่นนี่ใหญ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 ่ครับปลาใหญ่ใหญ่แห้งครับ ปลานิ่นใหญ่ครับเบิ่งสิเบิ่งก็จะบ่ใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่กว่าหน้าผมปลานิ่นนี่ครับ เบิ่งตัวปลานิ่นครับโอ้ใหญ่ครับ กับปลาอีหยังก็ จักซื้ออีหยังดอกบ้านเจ๊กครับ ตัวรุดตัวหนึ่งครับพี่น้องได้ตัวเดียว โอ้ เดี๋ยวรอบหน้าเจอกันอีกครับ นี่ครับ รอบนี้ก็สิ พอสำนีละพี่น้องเดี๋ยวพี่นัทเพิ่นสิไปกู้ดางแล้วครับเพิ่นครับ ไปกู้ดางแล้ว โอ้คือครับหมานแล้วครับมื้อนี้ครับแรงนี่ กำลังสิค่ำครับพระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ กำลังสิค่ำครับปลาก็ ย่างไว้ก็ สุกแล้วล่ะครับ นี่ครับสิกลับไปเฮ็ดแนวกินอยู่ห้องต่อครับต้องใจสิได้ ปลานิ่นเนี่ยนะครับเฮ็ดกินแต่ปลาตัวนี้บ่ทันได้รู้อยู่ครับ รอติดตามชมคลิปหน้าพี่น้องขอบคุณที่รับชมรับติดตามครับ กดหน้าฟ้าไม่จะพามาตึงหาอีกครับพี่น้องขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ